ไหนมันวะ
แต่พี่เนี่ย
อะไร
พี่เป็นหมอกันเหรอ
ใช่ไม่ไม่มึงเล่าเรื่องของมึงดิอะไรของมึงเร็ว
ใช่ไม่ใช่ของผมเรื่องพี่เค
ๆมีอะไรกับเหี้ยเคอีกแล้วเหรอ
มานี่มานี่มาโอ้ยแบบขับเมื่อกี้ผม อ่ะบอกก่อนเมื่อกี้ผมไปคุยกับผมไปเคลียร์ใจกับพี่เดมมาแล้ว อ่าแล้วก็เราอ่าเรื่องพี่เคนะ
เออ
อันนี้ผมอาจจะเล่าผิดๆถูกเลยนะเพราะมันตั้งแต่เช้าแล้ว
ใครเขาใครเขาวิ่ง
คือ
ใครเนี่ยใครน่ะ
พี่โด
ฮะอันนี้พี่อันนี้พี่โด
พี่โด
อ๋อ
ใช่ไหมเหรอครับ
อ่า
อ่าอ่าแล้ว
ข่าวแรกคือ
โดดทีหนึ่งเลยโด
โซอีบางฉัน
อืม
อ่า ข่าวแรกคือเอาเอาเอาข่าวก่อนพี่เคก่อนก็คือ เมื่อเมื่อตอนคืนผมไปคุยกับอินเวดมา
อือฮึ
คือผมว่ามี่อ่ะมาเล่าให้ผมฟังมีมี่อ่ะมันมันเพิ่งนึกได้ว่าตตอนที่ตีสามสามสามกันอ่ะ มี่อ่ะมันไปเล้าเอ้ยไม่ใช่เล้าดิไปเลี้ยงหมู
ตีกับเอซไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร อะไรสักอย่างนึงเออเล่าไป
ตีที่คอกแซดอ่ะ แล้วอันนี้แทงกันใช่ไหมแล้วมี่อ่ะคนมี่มันมีตัวเดียว คือมี่อยู่คนเดียว แล้วพวกเขาเยอะ แล้วมี่ก็แค่ขึ้น buggy แต่ไม่ได้ขับไปไหนวอลบอกพี่เคให้พี่เคมา แต่อินเวดอ่ะ ตบไอ้มี่ลงจากรถ แล้วบอกว่านี่แน่ อ่าเสร็จปุ๊บ อ่าเสร็จปุ๊บไอ้มี่ก็หัวร้อน แต่มี่อ่ะมันก็มันก็ไม่ได้อะไร แล้วพอผมก็เลยไปคุยกับอินเวดว่า เออทำไมถึงตบรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็บอกว่ามันเป็นรถผม ผมก็เพิ่งกลับมากลับมาเล่น ผมติดเรียนอะไรอย่างเงี้ย คือมันเอา โอ ซี มาเล่าอ่ะ ผมก็เลยแบบ เออไหนๆก็ไหนๆก็ไม่ต้องเอาเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยให้มีให้มีเคลียร์เคลียร์ว่า เออเนี่ยเขาติดเรียนอะไรอย่างเงี้ยพี่ get ไหม ก็เลยจบไปเรื่องหนึ่งนะ อ่า เรื่องสองก็คือเรื่องพี่เค พี่เคเล่าให้ผมฟังว่า เหมือนกับแกมีแฟนอยู่ที่เล้าเอ้ยไม่ใช่เล้าดิคอกหมู แล้วมีผู้ชายอ่ะ อยู่ แอล เค คุยอยู่ แล้วผู้ชายอ่ะทำรูปอันนี้ นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ใส่แฟนพี่เค แล้วอันนี้ เหมือนกับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเล่าถูกป่ะนะ พี่เคไป แล้วก็ไปแทง อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าพูดก่อนแทงหรือเปล่านะ แต่เขาแทงปุ๊บแล้วพี่เคก็บอกว่า มีอะไรกับกับแฟนผมหรือเปล่าครับ แต่ไอ้ครับ ไอ้คำว่าครับไม่รู้ว่าเขาพูดหรือเปล่านะ แต่แบบประมาณว่ามีอะไรกับแฟนผมหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ไอเคขอพูดมา มันก็บอกว่า แล้วมันก็พูดไอเคก็พูดประมาณว่า ไม่มีอะไรหรอกครับพี่ชายอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้มันก็ถามชื่อว่าพี่เคชื่ออะไรใช่ปะพี่เคก็บอกว่าพี่พี่อยู่เออพี่เขาบอกว่าชื่อเคอยู่ DG อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเหมือนกับเหมือนกับ แอล เค มันก็กวนตีนอ่ะพี่ แล้วทีนี้เหมือนกับพี่เคบอกว่าหนึ่งหนึ่งก็ได้นะแก๊งไม่เกี่ยว อ่า แล้วมันบอกว่าแล้วไอ แอล เคก็พูดประมาณว่าใครจะกล้าหนึ่งหนึ่งกับพี่ชายเลยครับ แก๊งก็ใหญ่ตึงก็ตึงอะไรวันนี้พี่ แต่พี่เคบอกหนึ่งหนึ่งนะ อ่า เสร็จปุ๊บปุ๊บอ่าเอ่อต่อวะอ่าประมาณนี้ดีกว่า ตอนนั้นผมผมกลัวเล่าผิด แล้วผมก็เลยบอกว่า เออ พี่ก็ไปปรึกษาพี่บ๊อบเลยว่า พี่ว่าเขาจะเอายังไง เพราะว่า
แป๊บนึงเคสเข้าเยอะค่อยคุยกันแล้วแหละ
เฮ้ยเลเวลล่างไอ้บ๊อบเลเวลล่างนี่มันวิ่งไปแล้ว
แป๊บนึงกูไอ้เจ๊ค่อยคุย
ก็อีกเรื่องนึงอ๋อเรื่องเยอะเหลือเกิน
ปะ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 
ไปหาพี่เหลี่ยมด้วยไปหาพี่เอ้ยพี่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 
ลาก่อนบอกมันเรียกอยู่แล้วมีคนดูแลให้ไม่ต้องห่วงมันไม่ตายว่ะมันไม่ตายไม่ตาย
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยห้อยพาอะไรอ่ะ
ไม่ตายไม่ตายผมแม่งร้องลั่นเลยเมื่อกี้
ธรรมดาธรรมดาหมาตกจากที่สูงอ่ะ
แค่มันแมวหรือเปล่าไอ้เก้าชีวิตอ่ะ
เอาเหรอเอาหมาก็ได้ นี่เกมยังเป็นแบบเดิมเนี่ยพี่มิง
ไม่ใช่เป็นแบบจกปูน
เอาอ๋อ
โอ้ยไอ้เหี้ยพอโดนแดงเลยเบลแม่งโอ้ตรงเนี้ยจุดซุ่มยิงเก่ากูเลยตรงเนี้ยตักหน้าเลยเบล
ให้รู้ไงหมออยู่เอาศพอยู่ว่ะ
ไม่รู้อ่ะดูอ่ะเออ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยไม่มี
ไม่มีไม่มีโอ้โหเยอะ
ใครโดนแทงวะเนี่ยอีกแล้วไอ้เหี้ยตำรวจ
ตำรวจไอ้เหี้ยโอ้โหตำรวจกู
ตำรวจกูเละเทะเลยไอ้เหี้ย
ต้องชุบที่นี่เลยหรือว่ายังไงอะพี่
ที่นี่ได้ตำรวจจุดนี้ได้ตำรวจเก็บครึ่งราคานะเก็บครึ่งราคา
เดี๋ยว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 เก็บเงินที่ผมเลยครับ
เหี้ย
โคตรอายโคตรอายโดนดีโมได้ไงวะแม่ง
ยังไม่ได้เฉิดเลย
ไอ้แม่งมากันลืมเลย
ว่าไม่ตรงเลยอ่ะ
ไอ้แก๊งนี้มันอยู่หน้าโรงพยาบาลเมื่อกี้นี่ว่าตายยก
ลำกันตึมอ่ะมันลำกันตึมอ่ะ
ใคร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 รับเงินครับใครรับเงินครับ ใครรับเงินครับ
แม่งแขนโมโก้
ใครก็ได้ใครก็ได้นี่ก็ได้เดทท็อปก็ได้ใครวะเนี่ยอ่าอ่า
โซรับเองก็ได้เดี๋ยวโซรับเองก็ได้ค่ะเดี๋ยวโซรับ
เลข
เปล่าเลยครับเปล่า
รับเลยรับเลยรับเลยไม่ซีเรียสเรื่องตังค์
หนึ่งหนึ่งเก้าแปดเก้าค่ะ
แล้วมาไงมากี่คนอ่ะ มารถอะไรอ่ะอ๋อมากระบะ
โอเคค่ะ
มากระเป๋ามากระเป๋า
มากระบะแล้วโดนแทง
โอ้
ก็แทงกันเล่นมั้ง
เสียสละรับตังค์ให้เลยนะนี่
เออดีว่ะ หลังเสียสละบ่อยๆอะ
เออหนูเขาชอบเสียสละไงพี่นะหนูเสียเวลารับตังค์ให้
เดี๋ยวประเด็นเนี่ยคือกูต้อง train คนขับฮอใหม่เนี่ย
โอ้ยยาก
ต้องไล่เคสอุ้มอ่ะ แต่มีเวลาพิเศษเวลาขับฮอ
อืม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ดิพังเลยอ่ะ
นี่ไง
พิเศษอ่ะ
ตกตกนะถ้ากูบอกก่อนนะตกนะ
ทำไมมันพังอ่ะพี่
ก็เพราะว่าไอ้บ๊อบมันขับไม่เป็นไงมันไม่โยกร้อยเดี๋ยวให้หมอมารับเลย
ไม่กูงง ก็คือกด ดับเบิลยู เอส ไม่ได้ใช่ไหม
เออประมาณนั้นใช่
โคตรบูดเลยเฮีย
มันกดได้แต่มันต้องกดบ่อยๆเว้ย
ของกูกดอ่ะ